รีวิวได
ไดฟู
ฟู
กุ
กุในราคาห้าบาทนะคะ
ห้าบาท
แต่เขาลดเหลือแค่สี่บาท เพราะว่าเราซื้อมาคนละสามอันนะคะ เขาก็เลยเหลือแค่ยี่สิบห้าบาท เขาก็เลยลดให้นะคะ จากห้าบาทกลายเป็นสี่บาท
ใช่ค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนแต่ก่อนที่จะไปดู
ก่อนที่ ดูนะคะ
อย่าลืมกดไล
อย่าลืมกดไลค์
ค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ผิงกับน้าอันด้วยนะคะ นั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่นะคะทั้งหมด
ถุงกิว
หกอัน หกอัน หกอัน
โอ้โหอย่างเยอะ เอาของหนูมา ของหนูช็อกโกแลตหายตัว
นี่นะคะทุกคนมันจะเป็นแบบหน้าไดฟูกุอันนี้นะคะจะเป็นช็อกโกแลต
นี่ แต่เราเคยกินแล้วแต่เราไม่ได้มารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ
ทุกคนเนี่ยเขาอ่านว่าไส้ช็อกโกแลตยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาดูสตรอเบอรี่นะคะ
แต่มันเป็นรส
สตรอเบอรี่จะเป็นแบบนี้
นี่และนี่คือ ใบชาเขียว
เนี่ยเขาจะแบบแบบนี้สีชมพู
ใช่ค่ะ
มาดูสีเขียวกันนะคะ สีเขียวสีสุดท้ายมันก็จะเป็น
ใครยังไม่ลองกินไปซื้อได้เลยนะคะ ที่ตลาด
นี่น่ารักไหมห้าบาท
ปุ๊กปิ๊กมากเลยนะคะ ดู ปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก
เดี๋ยวแป๊บ งั้น
เราไป
ถ้าทุกคนอยากดูแล้วนะคะ เรามาแกะกันดีกว่า
เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่ร้านให้ดูนะคะคลิปหน้า
ค่ะ มา มาแกะไดฟุกุให้กินกันนะคะ
ค่ะ นั้นเรามาเริ่มจากช็อกโกแลต
ของพี่จะเริ่มจากชา ชาเขียวก่อนดีกว่าทุกคน
คุณ
นี่
พี่หนูเอาใส่เขียวด้วยหนึ่งสอง
คุณพี่
มันเก็บเบาออกแน่
นี่น้องเอาช็อกโกแลตดีแล้ว
อ๋อพี่
ปิ้วปิ้ว
อดกินเลยแล้วไป
แต่มาโหลดใส่ขาไม่ได้โหลดใส่นะเขาจะไปแบบไส้สีเขียวๆเยิ้มๆนี่ทุกคนดูเนี่ยไส้มันอันนั้นมากแม่งโหลดเต็มเลย
ทุกคน เดี๋ยวเรา โอ้ ปักกับนึง คือแม่เราชอบกินชาเขียวเดี๋ยวเราจะเหลือให้แม่เราครึ่งหนึ่งใช่ไหม
นี่ทุกคนน่ากินไหม
ทุกคน เราสงสัย
อืมกลิ่นหอมมาก
ของเรามีอันที่มันเป็นตุยยุยตุยยุยตรงนี้ด้วยอ่ะ
สิวน้องหรือเปล่า
เนี่ย อันนี้เด็ดตุยยุยตุยยุยตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นดูตรงนี้มันโคตรนุ่มพี่ลองจับดูสิเนี่ยอย่าบีบมันแตก เรามาซื้อพร้อมๆกัน โอ้ยืดมากเลยนะคะถ้าอยากกินกันเลยดิ ถ้าใครอยากกินก็ซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยว
ในตลาดนะ ตลาดทุกชนิดก็มีเลย ในตลาดชุดฮะ
เพราะ
ตลาดทุก อันเลยค่ะ
ตลาดบางอันก็ยังไม่ได้วางขายนะคะ
ทุกคนลองไปดูก่อนอาจจะมีก็ มาชิ้นต่อไปค่ะ ว่างนะเอาไหนดี
เอาขวดละไซส์ดี
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
หกสิบ
ว้าย อ่ะเอาใหม่นะคะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยได้ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ อันที่จริงได้สตรอเบอรี่นั่นแหละ แต่เราจะมารีวิวช็อกโกแลตให้ดูนะคะ
เดี๋ยวเรามาแทนน้องช็อกโกแลตกัน ทุกคนเรามาปัดน้องสมองน้องช็อกโกแลตโอ้โหผมบางมาก
มาแกะดูกันค่ะทุกคน
เราจะ
นี่ค่ะใครอ่านเป็นบ้างภาษาอังกฤษ
ทุกคนบอกว่าตอแหลมากเลย โอ้โห เมื่อกี้ควันพุ่งออกมาเลยทุกคน โอ้โหโคตรน่ากินแป้งเยิ้มๆค่ะ
โอ้ไดฟุกุ ไดฟุกุอีหยานขาดเป็นท่อนๆ ไดฟุกุขาด
โอ้โหโคตรแข็งต๊อกต๊อก
ไดฟุกุขาดเป็นท่อนๆ
ถ้าเอาไปเวฟ
เลย
พี่รู้ไหมถ้าเอาไปเวฟคือเวลายืด ไส้ช็อกโกแลต
ทุกคนไดฟุกุขาดเป็นท่อนๆน่ะ
เดี๋ยวเราจะ
จะร้องไห้
ทุกคนเราจะทำนี่ พี่ทุกคนเรามา
ตาเราเหล่มาก
พี่ทำไมพี่ไม่แกะแล้วอ่ะพี่ไม่กินเหรอไม่งั้นหนูแย่งพี่กินสด
นี่ความยืดของน้องนะคะ
โคตรยืดดูนี่อร่อย
อร่อย
อืมอร่อยจริงๆพอดีคำเลยนะคะ ถ้าปากขยายพอดีคำแน่ อร่อย ถ้าใครดูตอนกลางคืนคือหิวนะคะ แต่แม่ไม่ให้กินตอนกลางคืน พี่จำได้ไหมตอนกลางคืนเราหิวแล้วแม่ไม่ทำอะไรให้เรากินเลย
อืมอร่อย
ช่วงนี้ฤดูหนาวแล้ว
ชิ้นสตรอเบอรี่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ มาแกะรีวิวกันเถอะ โอ้โห จริตเกินอ่ะ
โอ้โหสตรอเบอรี่สีชมพูหวานแบบไม่เคยกิน
มาชิมกันค่ะ
โอ้โหสตรอเบอรี่เกือบขาดเป็นท่อน เมื่อกี้สตรอเบอรี่เกือบขาดเป็นท่อนๆอืมสตรอเบอรี่ไม่มีแป้งเลย
นะนะนะอุ้ยโอ้โห ขาดอีกแล้วอ่าหาอีกแล้ว ทุกคนค่ะเด็กแล้ววิแต่กลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากค่ะทุกคน
ทุกคน
แต่ช็อกโกแลตก็หอมนิดนึงนะคะ หอมแบบมันๆ หอมช็อกโกแลตมันๆ
ใช่ค่ะ มัน ไรฟูกุช่วงนี้มันมันๆนะคะ
นี่ทุกคนมีไส้ด้วย
ที่โรงเรียนเราเริ่มมีขายแล้วนะคะ แต่ว่าอันละสิบบาท อันนี้อันละห้าบาทใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
แต่เขาลดราคาให้เหลือ
สี่บาท หืมไส้อร่อยมากค่ะทุกคน
ใช่
รสชาติเหมือนสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะคะ
ทุกคนมากินกัน
อืมอร่อย
อืมอร่อยมากนะ
อืมความหมายหอม ให้สิบเต็มสิบเลย
ผิวกันเลยดิ
มันแบบเปรี้ยวๆมันๆอ่ะ อืมเคี้ยวมันมาก
อร่อย เวลามองในกล้องมันเป็นสีแดงเวลาดูข้างนอกมันเป็นสีขาว โคตรอร่อยกินจนบนหัวเลย
สตรอเบอรี่สีชมพู
เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาแล้ว ไข่เค็มกับมันม่วงมาให้กินดูนะคะ ก่อนที่จะลาใช่ไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้พี่ผิงกับน้าอันด้วยนะคะ บ๊ายบาย